ครับสวัสดีพี่น้องครับเอ่อ มื้อนี้ครับ ช่องพอเป็นพี่น้องมาเบิ่งครับ การ อ่า ปลูกทุเรียนครับได้ต้นบักทุเรียนมาเบี้ยหนึ่งครับพี่น้อง สามร้อยบาทครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับว่า อ่ามันสิเป็นจังไดครับในการปลูกทุเรียนสิครับ เอาพี่น้องครับแรงบันดาลใจในการปลูกทุเรียนมาจากไสพี่น้องครับมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือความคิดแรกครับคิดว่าจะเอาทุเรียนมาปลูกครับนี่สาเหตุครับ บักมี่ครับพี่น้องครับต้นนี่ดกขนาดเลยครับ นี่ มันอยู่ในหลังบ้านครับนี่ อันนี้นี่ครับ ดกอัศจรรย์ใจเลยครับบักมี่ครับนี่ดกทุกปีครับ ก็เลยมีความเงี้ยวคิดว่าบักทุเรียนมันคล้ายๆกันกับบักมี่ครับ คิดว่านะครับพี่น้องครับ เลยไปงานกาชาดครับซื้อมาปลูกครับพี่น้องครับ นี่ต้นบัวใหญ่ครับนี่ตัดไว้ตลอดทุกปีครับนี่ แต่ว่าหน่วยดกครับพี่น้องครับขนุนครับบักมี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องพาไปเบิ่งบักทุเรียนครับ ปลูกวางงานกาชาดที่ผ่านมาครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับ เอามาปลูกพี่น้องมาลุ้นกันเลยครับ พื้นที่หลังบ้านครับ นี่ครับ นี่ครับคือสุ่มของบักทุเรียนครับพี่น้องครับ เบียร์หนึ่งซื้อมาสามร้อยบาทครับ น้องมาชมครับ เดี๋ยวนี้ครับพี่น้องครับ ติดแล้วครับ นี่ครับหลังจากที่ซื้อมาต้นบักงามพี่น้องครับ
Okay.
ต้นงามครับมาปลูกไว้ตกใจครับใบโลนออกเบิดครับพี่น้อง นึกว่าตายแล้วนะครับ เหลือตะกร้างนี่แหละพี่น้องบัดนี้ต่อมาครับ เจ้าของเพิ่นก็หาวิธีพี่น้องหาวิธีว่าเฮ็ดจังไดจังสิยั่งครับเพิ่นก็ นึกว่าทุเรียนตายแล้วครับพี่น้องครับ เอาเฟี้ยงครับมาใส่โคนเพิ่นครับแล้วก็เฮ็ดโพนขึ้นสูงๆจักหน่อยครับนี่ลักษณะการปลูกที่แรกก็ใส่โพนนี่ครับ นี่ครับ
เอ๊เดี๋ยวนี้ใบมัน
ให้น้ำมันไหลออกครับพี่น้องครับ
คือเว้าอ้างมันบ่เห็น
อันนี้เกิดแล้วครับพี่น้องครับเริ่มปงที่เปียะแตะแปะแล้วครับ สาเหตุมาจากการ หดด้วยเชื้อราไตโคเดอร์มาครับ น้ำถังสีหนึ่งพี่น้องถังสีแบบเฮา อ่าใส่ทั่วไปครับถังสีประมาณสิบกว่าลิตรนี่พี่น้อง นี่ครับถังสีสิบแปดลิตรป่ะครับ เพิ่นใส่ อ่าน้ำเชื้อราไตโคเดอร์มานี่แก้วหนึ่งครับ แก้วกินน้ำเฮาธรรมดานะครับพี่น้องใส่น้ำผสมถังสีหนึ่งเพิ่นหดครับทุกเช้าครับนี่ บ่จำเป็นต้องหดเช้าหดแลงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ติดแล้วครับ อันนี้ก็ติดแล้วเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับนี่ใบน้อยๆนี่ครับนี่เริ่ม แตกยอดแล้วครับ ที่แรกนึกว่าตายเบิดครับต้นงามๆใบล้นออกเบิดพี่น้องเหลือแตะกลางครับ ตอนมันเหลือแตะกลางก็เรียบร้อยแล้วครับเบิ่งแล้วว่ามันซ้ำกันกับ กลางไม้ที่เขากำลังสิเอามาเฮ็ดต้นดอกเงินพี่น้อง บ่มีใบบ่มีหยังเลยครับ บ่มีใบเลี้ยงเลย ล้นออกเบิดครับ แต่ว่าบัดที่เริ่มออกเริ่มขึ้นมาครับพี่น้องครับ ดีดีครับพี่น้อง เชื้อราไตรโคเดอร์มาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็ตามบริเวณอ้อมๆเนี่ยเขาก็ โรย โรยผงมดล่ะครับกันมดกันเชื้อราครับนี่บริเวณโคนต้นครับ โอเคพี่น้องมานี่ครับมันคือบักมี่นี่โอเคเลยครับ คือคือบักมี่ต้นที่ผมไทยพี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยดกงวยอัศจรรย์ครับดินดีครับแถวนี้ พี่น้องครับมาลุ้นกันยาวๆครับ รุ่นนะครับรุ่นการติดบ่ติดน้ำเขาพร้อม เดี๋ยวนี้ติดแล้วออกใบแล้วพี่น้องครับ เบี้ยนี่เบี้ยละสามร้อยครับจากงานกาชาดครับพี่น้องครับงานกาชาดนี่ โอ้ต้นไม้หลายครับต้นไม้หลายเฟอร์นิเจอร์หลายครับแต่ละปีนี่เพิ่นขนมานี่ บ่มีหยังไปเลยพี่น้องงานกาชาดมีทุกต้นทุกหมากทุกหน่วยทุกแนว
Okay.
เอาพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับอย่าลืมครับพี่น้องครับเฮ็ดซุ้มกันแดดให้เขานำจักหน่อย นี่ครับ อันนี้เป็นซุ้มบังแดดจักหน่อยครับเพิ่นสิบ่มักแดดคักพี่น้องใบสิลวกครับ และเพิ่นก็สิบ่มักน้ำหลาย หากสิเน่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ สำหรับก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปต่อๆไปครับมาลุ้นไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอขอบคุณสวัสดีครับ